ฝันปริศนา เรื่องราวที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นบ้านสองชั้น ด้านบนเป็นไม้ ด้านล่างเป็นปูน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงพิลดา หรือว่าน้องพลอย ปีพ.ศ. 2548 เมื่อตอนที่น้องพลอยอายุได้ 9 ขวบ น้องพลอยเริ่มที่จะฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง สวมเสื้อยืดลายดอกไม้ผ้าทอ ลักษณะหน้าตามีอายุราวๆ 60 ปี มีผมที่ลอนยาวประมาณกลางหลัง ทาลิปสีแดง เล็บมือสีแดง และเล็บเท้าสีแดง ทุกๆตีห้า น้องพลอยจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาตำน้ำพริก พอตำเสร็จก็จะตักใส่ถ้วยและนำมาวางไว้ที่เสากลางบ้าน ในความฝันของน้องพลอยได้เดินลงไปหาถ้วยใบนั้น และด้วยความฝันนี้สิ่งที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ หลังจากที่น้องพลอยตื่นเช้ามา น้องพลอยได้เห็นถ้วยใบเล็กวางอยู่กับเสากลางบ้านนั้น น้องพลอยได้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับโดยที่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง และน้องพลอยก็ได้ฝันเหมือนมีคนมาตำน้ำพริกนั้นอีกครั้ง พอตื่นเช้ามาถ้วยใบเล็กนั้นได้ย้ายที่มาวางอยู่หน้าบันได ความรู้สึกของน้องพลอยตอนนั้นก็เริ่มกลัว แล้วน้องพลอยก็ได้ฝันแบบนี้วนเวียนอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งได้ตัดสินใจเล่าให้กับยายฟัง หลังจากที่ยายของน้องพลอยได้ฟังเรื่องราวความฝันจบ ยายก็ได้พูดว่า แล้วเองได้ยินเสียงนั้นช่วงกี่โมงล่ะ น้องพลอยก็ได้ตอบว่าหลังจากที่หนูได้เดินลงไปหาถ้วยใบนั้น หนูก็ตื่น และเป็นช่วงเวลาตี 5ค่ะ หลังจากที่ยายได้ยินแบบนี้ ยายก็ได้บอกว่า ถ้าเป็นเสียงตำก็ยายเองแหละ ยายก็ตื่นมาทำกับข้าวตอนตี 4พอยายนึ่งข้าวเหนียวอะไรเสร็จ ยายก็ตำน้ำพริกไข่ทอดปลาทูให้เองตอนเช้านี่ยังไง เองได้ยินเสียงตำของยายนั่นแหละ หลังจากที่ยายพูดจบ น้องพลอยก็ได้บอกว่า แต่หนูไม่ได้ฝันแค่คืนนี้นะยาย คืนวันก่อนหนูก็ฝัน แล้วหนูก็เห็นถ้วยใบนั้นจริงๆด้วย หลังจากที่น้องพลอยพูดจบ ยายก็บอกว่าถ้าเป็นวันก่อนยายไม่ได้ตื่นมาทำกับข้าวนะ เองก็ลองไปถามแม่ของเองดู หลังจากนั้นน้องพลอยก็ได้ไปถามแม่กับพ่อว่า วันก่อนตอนประมาณตี 4ใกล้ๆตี 5ได้มีใครตำน้ำพริกอะไรไหมคะ พ่อกับแม่ของน้องพลอยก็ได้ตอบว่าไม่มีนะ แม่ก็ทำข้าวผัดนี่ พ่อก็ไปทุ่งนา มีอะไรหรือน้องพลอยก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรค่ะอ้อแล้วแม่เห็นถ้วยที่วางอยู่กลางเสาบ้านกับหน้าบันไดขึ้นบ้านบ้างไหมคะ แม่น้องพลอยก็ตอบว่าเห็นนะแม่ก็ว่าจะถามยายเหมือนกันว่าได้เอาถ้วยไปวางไว้ตรงนั้นไหม แม่ก็ยังงงอยู่เอามาไว้ทำไม แม่เห็นมีแต่ช่วงเช้านะ พอช่วงสายๆก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะ แม่เอากับข้าวไปส่งให้พ่อเองที่ทุ่งนาก่อน หลังจากที่น้องพลอยได้พูดกับแม่จบ น้องพลอยก็ได้คิดแล้วคิดอีกว่าใครเป็นคนเอามาไว้กันแน่นะ และในคืนวันก่อนก็ไม่ได้มีใครตำน้ำพริกอะไร ที่สำคัญยายก็ไม่ได้เอาถ้วยใบนั้นไปไว้ด้วย และยายก็ไม่เคยเห็นถ้วยใบนั้นเลย พอเวลาผ่านไปน้องพลอยก็ได้เริ่มคิดหนัก ไล่ถามทุกคนในบ้าน บ้านหลังนั้นจะมียาย พ่อกับแม่ และพี่ชายพี่สาวมีน้องแมวอีก2ตัว น้องพลอยก็ได้เข้าไปถามพี่สาวที่กำลังนั่งทำการบ้านอยู่ว่าพี่ได้เอาถ้วยมาวางไว้ที่เสากลางบ้านหรือหน้าบันไดไหม พี่สาวก็ตอบไปว่าไม่นะน้องพลอยก็ได้เข้าไปถามพี่ชายต่อว่าพี่ได้เห็นถ้วยใบเล็กๆหรือพี่ได้เอาถ้วยไปวางไว้ตรงเสากลางบ้านหรือหน้าบันไดไหมพี่ชายก็ได้ตอบไปว่าไม่เห็นนะแล้วพี่ก็ไม่ได้เอาอะไรไปวางไว้นะทำไมล่ะน้องพลอยก็ตอบว่าไม่มีอะไรพี่แล้วอยู่ๆพี่ชายก็ได้พูดว่าพี่เหมือนได้ยินเสียงถ้วยตกอยู่นะน่าจะเป็นแมวอะที่ทำตกพอน้องพลอยได้ยินแบบนั้นน้องพลอยก็ได้เอาไปนั่งนึกทบทวนเอ๊ะหรือจะเป็นแมวถ้วยตกนี่ใช่อยู่แต่แมวจะเอาถ้วยไปวางไว้ตรงนั้นได้หรออ้อยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ถามนี่หลังจากที่น้องพลอยนึกขึ้นได้ว่ามีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ถามนี่คงเป็นความหวังสุดท้ายพอในวันถัดไปเวลาตอนเที่ยงพ่อของน้องพลอยได้กลับจากทุ่งนามาพักที่บ้านน้องพลอยก็ได้ถามว่าพ่อได้เอาถ้วยไปวางไว้ที่หน้าบันไดหรือเสากลางบ้านไหมพ่อของน้องพลอยก็ตอบว่าไม่ได้เอาไปวางนะทำไมหรือหลังจากที่น้องพลอยได้ยินพ่อพูดแบบนั้นน้องพลอยก็เริ่มหมดความหวังที่เหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ในใจและมีความกลัวฝังอยู่ในจิตใจมาตลอดระยะเวลา3ปีช่วงเวลานั้นน้องพลอยก็ยังคงฝันเหมือนเดิมแต่ถ้วยใบเล็กๆเดิมทีที่น้องพลอยได้เห็นอยู่ที่เสากลางบ้านหรือหน้าบันไดนั้นกลับกลายเป็นไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงถ้วยตกแทนและเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังหาสาเหตุไม่เจอจนมาถึงปัจจุบัน